เช้าต่อเนื่องเจ้าของค่ายเลยจ้า บอกเลยวันนี้เพจลุกคนลุกทุ่งออกมาเมาส์สนั่นหวั่นไหวเรียกได้ว่าค่ายสะเทือนค่ะโดยเพจนะคะจั่วหัวบอกว่าคลิปหลุดเจ้าของค่ายเพลงดังโชว์กระบองขนาดจัมโบ้ห้าหกบวกวอนเน็ตสถานวงการเพลงและระบุต่อเนื่องว่าเมื่อคลิปหลุดเจ้าของค่ายเพลงนี้มีหนวดเห็นหน้าชัดแถมกระบองขนาดจัมโบ้ห้าสิบหกบวกไม่ธรรมดาจริงๆโดยคลิปดังกล่าวโดยถูกเผยแพร่ไปใน OnlyFans และก็ถูกก๊อปปี้ส่งต่อในไลน์ว่อนทวิตเตอร์เป็นคลิปเจ้าของค่ายเพลงลูกทุ่งเจ้าของค่ายนะมีหนวดนะสไลด์หนอนยักษ์จนเสร็จกิจเลอะเทอะไปหมดเลยว้ายวันหยุดขอหยุดบ้านนะคะงานนี้ออกสตาร์ท non-stop เลยนะคะไม่รู้ว่าเป็นใครนอนหลับหรือเปล่าไม่รู้แต่งานนี้ย้ำอีกทีนะคะหนึ่งคือเขาเป็นระดับเจ้าของค่ายสองคือเขามีหนวดวงเล็บลามมาถึงเคราสามคืออยู่ใน OnlyFans วงเล็บถูกก๊อปวางเยอะแยะมากมายตายเหมือนรู้แต่ไม่พูดดีกว่า